ญาติยื่นประกันไม่ผ่านศาลสั่งยกคำร้องใบเตยนอนคุกต่อ วันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกญาติของนางสาวสุธีวันหรือใบเตยกุญชร นักร้องนักแสดง จำเลยที่ 2 ในคดีฉ้อโกงแชร์ Forex 3D หมายเลขดำ ออ่าง 1227/2566 ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด 5 ล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้ศาลเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยโดยแจ้งเหตุผลไว้ชัดเจนแล้วกรณีนี้จึงไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมให้ยกคำร้องซึ่งก่อนหน้านี้ญาติของนักร้องสาวใบเตยเคยยื่นคำร้องเป็นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราวมาแล้วครั้งหนึ่งในวันที่พนักงานอัยการนำตัวมายื่นฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาแต่ศาลอาญาไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากเห็นว่ามีการกระทำเป็นขบวนการมูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมากส่งผลเสียหายเป็นวงกว้างพฤติการเป็นเรื่องร้ายแรงและจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรมหากปล่อยตัวชั่วคราวเกรงว่าจะหลบหนีโดยขณะนี้นักร้องสาวใบเตยยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางตามเดิมส่วนดีเจแมนพัฒนพลกุญชรสามีของใบเตยยังถูกควบคุมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไปสำหรับคดีนี้ศาลอาญานัดพิจารณาคดีช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้